สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้มาส่งมอบเครื่องตัดหญ้าให้กับลูกค้านะครับ เกษตรกรท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง หก หก สาม สี่ สาม ครับ มันเป็นหญ้าเถาพันโม่นะครับไม่เป็นไรครับพอหยุดตัดแล้วมันก็หลุดครับ ก็แปลงนี้จะเป็นหญ้าเถาเยอะครับ เนี่ยครับจะเป็นหญ้าเถาแบบนี้นะครับ พื้นที่ไม่เรียบก็ตัดได้สบายครับ